สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าอู Channel ค่ะ
น้องเปาครับ
อ่า
ลุงอีครับ
อ่าลุงเอ ใครใครหรือตัวเล็กๆใคร
โอเน็ต
น้องโอเน็ตค่ะ
จ้านะลูก จ้าหน่อย
เบื้องหน้ามือค่ะวันนี้เข้ามานำกันสี่คนโอ้ย
จ้าแล้วจ้าลูก
เต็มกล่องพอดีค่ะสี่คน
จ้านะลูกจ้านะเอาจ้านะ
โอ้ยจ้าแล้ว
เออ
เห็นบ่ละอายบังอยู่บ่ เออ เห็นพ่อบ่ค่ะมื้อนี้ ป้าอูก็สิมาถามความรู้สึกพ่อน้องเคทเนาะค่ะ ถามความรู้สึกลุงเอ มานี่มานี่มานี่
ไปไปไปเอาไว้
โอ้ย ไอ้ว่าแม่ๆหลายคนเพิ่นอันอยากอันนี้มาเนาะค่ะให้ถามความรู้สึกไอ้พ่อน้องเคทให้แหน่เพิ่นรู้สึกจั่งใดอัน เอานั่งลงนั่งลงไอ้อันที่มีคนฮักและเอ็นดูลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ ลุงเอรู้สึกยังไงคะ เอาอย่าขำเลยล่ะ
รู้สึกดีใจครับดีใจหลายที่มีคน หักน้ำ
เออ อ่ะกลับมาไล่ๆได้ไหมล่ะ <laughs> อีหนูที่ต่ำมือกองอาลูก
ระวังลูกระวังระวัง
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงตักอานี่นั่งลง มันโยเห็นหนูค่ะหนูบ่นั่งดีๆมันไม่เห็นเออนั่งให้มันเห็นน่ะ
มาลูกลูกมาพี่มาพี่มานั่งกับพ่อ
อ่านั่งนั่งให้พ่อตอบ รู้สึกดีใจแล้วรู้สึกยังไง
จะดีใจครับดีใจครับ ที่มีคนยืนส้มน้องเทศ นี่อยู่แล้วไหมอยู่แล้วเป๋าอยู่แล้ว
อ่าเลยๆจะได้ออกกล้องสวยๆรอดูตัวเองอยู่ที่บ้าน
จ้าเดี๋ยวลูก ขอบคุณนะคะตลกจ้านะลูก ขอบคุณนะคะที่ชอบพี่เชษค่ะว่าน้ำลูก โอ้
<laughs> อย่าล้านต่ำโทรศัพท์
โอ้
เอาไอ้สิเอาสมิกบอลหลายๆเลยมาแล้วเนาะ
เอา จะบอกอย่างเนาะ
โอ้ยก็ ก็ดีใจเนาะค่ะที่มีคนนั้นฮักคนเอ็นดู ลูกเจ้าของหลานเจ้าของเนาะค่ะแบบจากเด็กเล็กๆตัวน้อยๆผู้นึงเด็กน้อยบ่ปากบ่เว้าเนาะค่ะ ตะกี้คนเงียบๆแฮ่งบ่ปากบ่เว้านำไผเด้น้องเคท บ่น่าเชื่อว่ามื้อหนึ่งเพิ่นสิกล้าแบบว่าเว้าเออออกสู่ สู่โซเชียลสู่อันนี้เนาะค่ะการแสดงออกกล้านี่ตะกี้เพิ่นแฮ่งเก็บโตคักนะ
อ๋อ
<laughs> อีหนูลูก ไม่เอาลูกเดี๋ยวล้มไปนั่งกับพ่อจะได้เห็นหนูด้วย
มาเร็วมามามา
อยู่ตรงนั้นมันไม่เห็นหนูเหรอ
มามามา
<laughs>
จ้าไหม
ไอ้ ลุงเอก็ว่าดีใจค่ะ ที่มีคนฮักคนอั่นชื่นชมคนอั่น
ชื่นชม
อันนี้เอ็นดูลูกเจ้าของ <laughs> โอ้ย ปกติบ่เป็นจั่งซี้เดะค่ะลุงเอ อั่นเห็นปะรุ่นบ่ค่ะ ปะรุ่นเป็นจั่งใดลุงเอก็แบบนั้นล่ะทั้งความเว้า <laughs> อั่นมื้อนี้เห็นกล้องปากบ่ออกพู้นนั่งหัวอย่างเดียว
พูด พูดไม่ออกเนาะ
อั่นลูกลูกสามคนนี่จิจะมีป้าอู้นี่ต่างหมู่ค่ะ จะเว้าบ่ค่อยเป็นคือหมู่ แต่ว่าเอื้อยกับอั่นน้องชายเพิ่นนี่บ่เว้ยสุดยอดค่ะทั้งคำเว้า เอ้า <laughs> มานั่งยิ้มให้เพิ่นเบิ่งบัด <laughs> ตายแล้วลุงเอบ่เคยออกกล้องง่ายเอาเดี๋ยวพี่เจ็บอ่ะลูก เอาเดี๋ยวนี้ โอ้ยขี้ดื้อเอ้ย
เอาเอาเอา
โชว์ น้ำน้ำอายเป็นน้ำค่ะเพิ่นเอาบ่บ่ออกอีหลีบ่หยัง
ว่าว่า
โอ้ย
เก็บเนาะเก็บเก็บ
อ่ะรู้สึกยังไงบัดนั้นมีอ้ายมีพี่ตุ้ยมาดูแลลูกสาว <laughs> ยังเด็กก็ดูแลกันไปแบบเป็นพี่เป็นน้องไปเนาะค่ะแบบ
ดูแลกันไปหันเลยครับ
อืม
ต้นหักเกิดจากไฟเดียวมันเกิดจากหวังไฟ
อืม <laughs> ตายแล้วบาดนี้ ไปบ่เป็นแล้วค่ะลูกเอ
ดีใจนะมีผู้ชื่นชมลูกสาวผมก็ไม่มีโอกาสได้มาดูแลแกปานไหนเพราะว่าก็มีครอบครัวอยู่นั้นอีกบ้านนึง
หลานก็ดื้อๆเอาเอาไป
ก็คิดฮอดตลอดละลูกลูกก็เป็นลูกคือเก่าฮักคือเก่า
ค่ะ
ครับแต่ว่าก็ก็ดีมีผู้ฮักนำหลายก็ชื่นชมอยู่
อืม
ครับบอกว่าเก่งครับ
บ่ ป๊าดลุงเอเว้าบ่เก่งไผสิเว้าเก่ง
บอกว่าเก่งบอกว่าเก่ง
เอ่อ อันนี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็มาหาลูกจั่งซี้อยู่ประจำเนาะค่ะ แต่ว่าก็เออก็บ่ค่อยมาก็แบบชั่วคราวแบบอันนี้เนาะค่ะ เพราะว่าบ้านลุงเอก็เปิดเป็นร้านขายของร้านอันนี้เนาะค่ะ ก็ต้องเฝ้าร้านเฝ้าอันนี้หนูนั่งสวยๆสิลูก
มันจะตกลูกไม่ตก
อั่งเปายอมแล้วมั้งค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ยอมน้องแล้ว เอาไหมบัดเธอไปนั่งแล้ว
นะ
เธอไปนั่งแล้วเอาไหม
เนี่ย
เอากระเป๋าต่อ
จะว่างเลย
อันเพิ่นสิมีความเว้าอยู่ค่ะ แต่ว่าลูกเพิ่นมันกวนนะอย่างนี้ <laughs> พูนสวัสดีจ้าสวยๆจ้า
จ้านะลูกจ้านะเออเออ
อาย เอาเว้าต่อ
สิว่าไงเลย
<laughs> ตายแล้วมันหัวอย่างเดียว
บอกว่าเก่งครับบอกว่าเก่ง
เออ คุณพ่อกับคุณอาก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะที่รักเอ็นดูน้องเคทเนาะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ส่ำนั้นบ่ <laughs> ขอบคุณค่ะพ่อเพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะที่มี
ใจบอกว่าออกคุณน้องครับเออขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะลูก อ่า
โอ้
โอ้ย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 ฮัตตาลิงฮัตตาลิง
<laughs> ฮักก็สิลึงฮักก็สินี่ค่ะแต่ว่าถ้าถ่ายไวโพดเนาะหลานลึงแบบอันนี้ช้านะค่ะก็พ่อเพิ่นก็ดีใจกันนี่ค่ะที่ลูก ที่พ่อพ่อแม่แม่เอ็นดูลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะ
สวัสดีจ้ามาพ้อกันกับป้ารุ่นเนาะจ้า
อัน
มื้อนี้มาในมาในคลิปของป้าอุ๊
ค่ะ
ชาแนลค่ะ
บ่แม่นหยังค่ะ อันลุงเอเว้ากับป้าอูสองคนเพิ่นเว้าบ่ออกนะก็เลยให้ป้าใหญ่เพิ่นพาเว้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม <laughs> ไอ้อัน เพิ่นถามกันเนาะค่ะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายในความรู้สึกในความรู้สึกของป้าของอาแล้วก็ของคุณพ่อของน้องเคทเนาะค่ะ
เออ
ว่าพ่อนี่รู้สึกจั่งใดที่ลูกแบบว่าได้เฮ็ดช่อง YouTube แม่นบ่ล่ะได้มาเป็นนักร้องได้มีรายได้เข้ามาเลี้ยงเจ้าของเลี้ยงครอบครัวเนาะค่ะทาง ไอ้ทางพ่อเพิ่นรู้สึกจั่งใดเนาะจ้ะ
ยิ้มอย่างเดียวอีกคือ
เป็นจั่งใด
ครับ
เก่า
ไอ้พ่อเพิ่นปกติแล้ว ไอ้พ่อเพิ่นนี่จะเว้าดู๋เดะค่ะ สุดยอดเลยเพราะว่าไปทางใดมาทางใดนี่คนที่เว้าดู๋กว่าหมู่ก็คือ เอราวัตเนาะ ค่ะ บัดนี้ นี่ล่ะจ้าเพราะว่ารู้สึกจั่งใดดีใจนำลูกบ่ลูกได้มีช่อง
ดีใจดีใจครับที่น้องได้เปิดช่องหารายได้เขา
กันเว้ากันต่อเนาะค่ะเพราะว่าไอ้อั่น ความรู้สึกของพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็นี่เนาะค่ะก็ว่ารู้สึกดีได้เบิ่งจักเทื่อบ่ลูกร้องเพลงนั่น
เอาเบิ่งเขาบ่ได้
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นแสดงในอั่นกลุ่มปิดเนาะจ้ะ
กลุ่มปิด
เนาะ ไอ้อั่น เราก็บ่ค่อยได้เบิ่งเนาะเพราะว่าไอ้ทางพ่อเพิ่นก็บ่ได้ กดกดเข้าไปซื้อไปหยังแม่นบ่เพราะว่าไอ้เราก็คือว่าล่ะนำเห็นนำโทรศัพท์บ่ทันได้เป็นคักปานใดเนาะค่ะ
เออ
เราก็
บ่เก่งครับบ่เก่ง
ก็บ่ทันมีโอกาสได้เบิ่ง ไอ้ลูกสาวร้องเพลงหรือว่าการแต่งตัวแต่งหยังนี่สิออกมาสวยส่ำใดเนาะค่ะ
เออ
จั่งว่าไอ้อั่นนี่ล่ะค่ะ
พอแล้ว
พ่อเพิ่นก็คาลูกน้อยเอามานี่
รับหน้าที่เลี้ยงลูก
<laughs> เพิ่นก็เลยรับหน้าที่เลี้ยงลูกนี่ล่ะค่ะเพราะว่าน้องเคสก็เป็นลูกผู้ใหญ่ของไอ้เอราวัณเนาะเพิ่นก็จั่งใดล่ะปัญหาครอบครัวต่างๆก็เฮ็ดให้การแยกทางกันแล้วก็น้องก็อาศัยอยู่นำป้านำอาแล้วก็พ่อเพิ่นก็เที่ยวไปหามาสู่อยู่ตลอดประจำเนาะ
ค่ะ มาประจำค่ะ
มาประจำมาแทบทุกมื้อล่ะค่ะเพราะว่าบ้านก็บ่ไกลกันค่ะ
ส่ำกันกับป้าอู๊ดล่ะค่ะ <laughs> มาเกือบทุกวันด้วยกัน
<laughs> เพราะว่าไอ้คือจั่งน้องจั่งซี้ก็จั่งใดล่ะความรักความแพงความเอ็นดูเราต่างๆก็มีให้กันทุกคนเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องก็รู้สึกว่าจะขึ้น ม.สี่ แล้วลูกก็เป็นสาวส่ำกันกับพ่อแล้ว
โอ้ ผู้ ผู้เว้าเก่งกว่าหมู่เว้าบ่ออกส่ำหมู่เด้อค่ะ
<laughs> เออ
เว้าบ่เก่งครับเว้าบ่เก่งมันจ้อ
ค่ะ
พู้น
<laughs> พ่อเพิ่นว่าต้องต้องขอเวลาเวลา
เออขอเวลาจักหน่อย
เออ
ขอเวลาทำใจขอเวลาฝึกฝนซะก่อนว่า <laughs> ปานนั้นลูกเพิ่นคือว่าอยากให้อั่นพ่อเปิดช่อง YouTube ซั้น
ลูกอยากให้เปิด อยาก ลูกสิเฮ็ดให้อยู่แต่ว่าพ่อบ่ทันได้อันนี้
<laughs> นี่ล่ะค่ะเพราะว่าเราก็มื้อนี้มีโอกาสอยู่นำกันเทิงสามเอื้อยน้องเนาะค่ะแต่ว่าอั่น
สามพี่น้องค่ะ
ค่ะ
โอ้ยมันได้ใส่ลูก
ไปคนละมุมเลยค่ะ <laughs> สามเอื้อยน้องไปคนละมุม <laughs> หน้าตาค่ะเพราะว่ามื้อนี้ยายก็บ่อยู่เนาะยายก็ลงทุ่ง
กำลังว่าสิไปหายาย
คือเก่า
พอดีเจ้ามาก็สิพากันไป ลุงเอก็ว่าสิไป
ไปไส
ลงทุ่งพู้นแหล้วนะเกาะ
ไม่น่าก่อ
สิไปจั่งใดบัด
ก็นั่งรถไปนำลุงเอแหล้วค่ะ รถลุงเอมันไปฮอดหม้องอันนั้นนาอาอยู่
ว่า
โอ้ยบ่แม่นจื้นปะโทปะทาย
ถ้าจืดก็ไปบ่ได้ขี้ลีดๆนี่
จ้ะ
นี่ล่ะค่ะความรู้สึกของพ่อเพิ่นเพิ่นก็สิรู้สึกดีใจอยู่ตั่วลูกก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเนาะ
ดีใจครับดีใจ ได้ สร้างฐานะ
ดีใจที่
มีการมีงานทำ
เอ่อ ที่ทุกคนรักและเอ็นดูน้องนะคะ
ค่ะ ผู้เว้าเก่งๆบ่เว้าติ <laughs> โอ๊ยนี่ล่ะค่ะ
<laughs> เออ ป้า ป้าอูยังว่า โอ้ อยากเป็นหนูเคสเด้ พู้น <laughs> คนรักคนอั่นชื่นชอบคนเอ็นดูหลายหลายเนาะค่ะ
เพราะว่า เพิ่นก็ น้องเคสก็โชคดีถือว่าโชคดีมากๆที่ทางด้านแม่ๆ
ค่ะ
เอฟ ซี แล้วก็ทุกๆท่านเนาะทุกๆท่านที่เข้ามาให้ความรักความแพงความสนับสนุนน้องแต่เปิดช่องที่แรกๆเนาะก็สิมีป้ารุ่นแล้วก็ป้าแจ๋วแม่นบ่
อืม
ป้าแจ๋วชวนไปเปิดน้องก็บ่ค่อยเว้าคือกันล่ะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องก็ก็มีหลาย เอฟ ซี หลายท่านให้ความแนะนำให้ความแบบว่าความเมตตาเนาะต่างๆมาคอยบอกคอยคอยบอกน้องเตือนน้องเนาะค่ะเรื่องอิหยังต่างๆเราก็เราก็น้องก็ปรับตัวขึ้น
ค่ะ
ถือว่าดีหลายค่ะเพราะว่าซุมื้อนี้น้องก็กล้าแสดงออก กล้าเว้ากล้าแสดงออกขึ้นมาแบบถือว่าดีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าน้องเองก็บ่เคย มือบ่เคยจับไมค์เนาะ
เออ
ในการร้องเพลงก็ดีขึ้นค่ะ ในการลงคลิปลงหยังน้องก็พัฒนาขึ้นหลายค่ะ เพราะว่าก็ได้กำลังแรงใจจาก เอฟ ซี แล้วก็ มีแนวทางมีต้นแบบจากแพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ ไอ้ทีมป้าป้าทุกคนเนาะแล้วก็
ค่ะ
ไอ้แรงสนับสนุนจาก เอฟ ซี เฮานั่นละเนาะค่ะ
เอาไว้มามีแต่ปรุ่นบอกอยู่ผู้เดียว
<laughs> เพราะว่า
ฮะ
ไอ้พ่อน้องเครียดบ่ปากป้ารุ่นกับปากเอาเบิดแล้วเนาะค่ะ <laughs>
กับบ่เนี่ยกับบ่เนี่ยครับอาที่หลังดังกลัว
เป็นจั่งใด
พูน สาวเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้
เอา <laughs> คือบ่เว้าต่อละ
กัน
ให้
เปิดโอกาสให้เว้าแล้ว
ให้สวนให้สวนงามๆปลาตัวใหญ่ครับจะสิเปิดอยู่เด็ก ให้ผักงามๆเป็นตะเบิงพุ่น
เอาก็สิเห็นมันงามแล้วจังเฮ็ดจังได๋เนาะก็ต้องต้องให้เริ่มเห็นตั้งแต่ตอนที่เราทำเออ
ตอนปลูก
<laughs> ก็ต้องเห็นตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราเริ่มทำเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างทีละเนาะ
นั่นล่ะค่ะเพราะว่า
ช่วงนี้ก็มีมันแก้วครับเจ็ดสายพันธุ์ครับญี่ปุ่น
เฮ็ดไปเรื่อย
บ่แน่บ่แน่เนาะไอ้น้องเคสอาจจะมาไลฟ์สดขายให้คุณพ่ออีก
ล้วนๆว่าเนี่ย
ๆ
ก็ได้เพราะ
มันแก้ว
เออ
ว่ามันแก้วออกหัวนี่
เอ้ย นี่ละสู้ย่างครับ
<laughs>
<laughs> ความกวนกันละมันค่ะสามคน
ป้าป้าเปิดโอกาสให้น้องเว้าค่ะ
อยู่บ่โดนนะครับเฮ็ดว่าสิเฮ็ดอยู่
เออ
อืม
ว่างให้พร้อมกัน
จั่งใดก็ เอฟ ซี ก็คอยเชียร์คอยสนับสนุนพ่อน้องเคสนำแหน่เด้อจ้าพ่อน้องเคสพ่อน้องเคสนี่ว่าจั่งใด
ก็ลุง
พ่อน้องเคส
ว่าจั่งใดวะ สิว่าลุงเออยู่บ่พ่อน้องเคสเนาะลุงเอไม่ได้เนาะ
พ่อน้องเคสน้องเอไม่ได้พ่อน้องเคส
พ่อ ต้องว่ายังไงล่ะค่ะอ่ะโอ้ฝาก เอฟ ซี ตั้งชื่อให้อั่นช่องลุงเอด้วยเด้อค่ะ
ไอ้
ยังคิดบ่ได้คันสิว่าลุงเอคันสิมาว่าพ่อน้องเคสนั่นนะ
จ้าเอา เดี๋ยวจั่งใดอั่นมาถามความรู้สึกน้องชายเนาะค่ะน้องชายเพราะว่าเกี่ยวแก่กับน้องเคสว่าดีใจบ่หรือจั่งใดที่เห็นลูก เห็นลูกแบบว่ามีความสำเร็จในในด้านไอ้การหาเงินต่างๆเนาะค่ะเพิ่นก็นี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ปากบ่ออก
เจ็บท้อง
ดีใจจนปากบ่ออกเนาะค่ะ
เอาแก้วเอาแก้ว
ไป ไอ้
เอา
ถ้าซั้นเดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้าลุงจะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า
ปิ้ง
จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าอุ Channel นำแหน่เด้อจ้าแล้วก็ช่องของป้ารุ่นนำแน่เนาะค่ะฝาก
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ของป้าอุนำค่ะ กดติดตามให้ป้ารุ่นนำเนาะค่ะจ้าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
ครับได้ครับลูก อ่า โอ้